การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินเป็นกุญแจสำคัญในการป้องกันและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน โดยเน้นที่การเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์และหลีกเลี่ยงอาหารที่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลโดยตรง สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ได้ดังนี้ แบ่งรับประทานอาหารเป็นมื้อเล็กๆ สามถึงสี่ มื้อต่อวัน ช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่สูงขึ้นเร็วเกินไปและป้องกันภาวะน้ำตาลต่ำ ควบคุมปริมาณอาหารไม่ควรกินมากเกินไปในมื้อใดมื้อหนึ่ง เพราะจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว รักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ จะช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้น และควบคุมระดับน้ำตาลได้ง่ายขึ้น ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ช่วยให้กล้ามเนื้อนำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงาน ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงได้หลักการสำคัญในการเลือกรับประทานอาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวานคือ เลือกทานอาหารให้หลากหลาย ถูกประเภท และควบคุมปริมาณอย่างเหมาะสม ก็จะสามารถควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ตัวอย่างอาหารที่ดีสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน เช่น ข้าวต้มปลา โจ๊กหมู แกงจืดตำลึงเต้าหู้หมูสับ พร้อมข้าวกล้องหรือข้าวสวยหนึ่งทัพพีสลัดผักหนึ่งจาน ใส่น้ำมันมะกอกแทนน้ำสลัดครีม เพิ่มผลไม้เล็กน้อยในแต่ละมื้อ เช่น ส้ม แอปเปิ้ล ผลเล็กๆ หนึ่งลูก กล้วยหอม แก้วมังกร ครึ่งลูก หรือส้มโอ สองถึงสาม กลีบ เป็นต้น การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน เป็นกระบวนการที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม แนะนำให้ปรึกษาแพทย์และนักโภชนาการ เพื่อปรับการรับประทานอาหารให้เหมาะกับผู้ป่วยแต่ละคนมากที่สุด ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และส่งคลิปดีๆ ไปให้คนที่คุณรัก ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร หนึ่งหกสี่ห้า กด หนึ่ง ต่อ สองศูนย์ศูนย์ห้า ถึง เจ็ด นะครับ